สวัสดีครับ เช้าเหลือเกินสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrogTV อีกเช่นเคยนะครับโอ้ย มากันแบบตึงๆนิดนึงนะครับเพราะวันนี้เราอัดคลิปกันเช้ามากๆ 8:19 น.นะครับบ้านอื่นอาจจะบอกว่าสายแต่อากาศหนาวๆสำหรับนะเจมส์แบบนี้มันคือเวลานอนด้วยเฮ้ย ตื่นมาทำคลิปก็เพราะว่ามันมี ก่อนอื่นเท้าความก่อนเลยว่าผมไปอยู่ในกลุ่มอาบูกาเซียนะครับไม่ถือว่าเป็นกลุ่มหรอกมีคนตั้งโพสต์ว่าเอ้ยขอดูอาบูของนานาหน่อยไอเราก็เฮ้ยไอลอกอาบูเหรอเราก็ไม่มีความรู้เลยเราไม่ถนัดเลยนะเราถนัดชิมาโน่ไดว่าถูกป่ะถนัด DC ถนัดสตีทอะไรอย่างเงี้ย คือแต่อาบูที่มันเป็นรุ่นท็อปในการตีเหยื่อปลอมก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างคนดังๆใช้อย่างนาออสบางกอกฮุกเกอร์ผมก็เห็นเขาใช้แต่อาบูเลยนะครับเราก็เอ๊ะ แล้วรุ่นไหนแล้วมันดีหาข้อมูลก็ยากนะเจ้าอาบูนะครับผมก็เลยอยาก มีแต่คนคอมเมนต์บอกเฮ้ยเหยื่อกลางทำดีเลยเหยื่อเบาตีดีเลยเราก็เอ๊ะมันดีคำว่าดีมันดีแค่ไหนนะครับผมก็เลยอยากได้อาบังหรืออาบูเรียกอาบูอาบังนี่แหละมาประจำการในแก๊งของน้าเจมส์สักตัวนะครับซึ่งเราก็ไม่มีความรู้จริงๆก็เลยมีน้าท่านหนึ่งนะครับเสนอขายมาตัวนี้ก็ร่วมโครงการ AJ Fox แกะกล่องนะก็คือส่งของให้ก่อนแล้วเจมส์ค่อยโอนเงินนะครับเพราะเราต้องเช็คของก่อนดังนั้นเราเช็คไปพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับขอบคุณนะอนุกูลมากครับที่ส่งมาก่อนนะครับไม่เห็นยากครับต้องการเปลี่ยนรอกเทพให้เป็นเงินนะครับส่งสินค้าให้เจมเช็คเลยนะเจมรีบโอนตังค์ให้นะครับแล้วก็ตกลงราคากันให้ได้ก่อนอื่นดูนะยังไม่ได้แกะนะเราเช็คพร้อมกันเป็นอาบูรุ่นอะไร ไม่รู้ นะครับ มาแกะพร้อมกันเลยก่อนอื่นผมบอกเลยนะผมไม่มีความรู้เรื่องอาบูเลยนะครับถ้าผมเรียกอะไรผิดไป ยังไงมันก็แบบขออภัยมาณที่นี้เลยใครรู้ก็แนะนำทีนะครับ ตอนแรกผมจะไปเอาพวกโปรแม็กอะไรอย่างเงี้ยมาหัดตีเล่นดูก่อนเพราะว่าของแต่งมันก็ถูกไงเพราะรอกมันราคา1,000 กว่าบาทแต่ตัวนี้นะเขาเสนอมาพอดีนะครับ ก็เลยสนองนะเขาไปหน่อย เปิดกล่อง นี่ Abu Garcia โอ้ โลโก้ก็ใจละลายแล้วนะครับปกติอาบูเขาดังหน้าดินอะพวกอาบูล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ย พอเขามาทำเหยื่อปลอมผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เฮ้ยแถมสตาร์ SLP มาด้วย นะ แต่ผมแกะเลยผมตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นแบบง่วงๆหน่อยหนึ่งมันเช้าอยู่ เพราะว่าที่เราต้องรีบแกะเนี่ยที่ต้องถ่ายคลิปแต่เช้าเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เช็คของแล้วโอนตังค์ให้น้าเขาด้วยนะครับ แพ็คมาหนาแน่นมากครับนี่นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้ Abu Garcia ไม่ค่อยคุ้นเนาะกล่องแบบนี้นะ รุ่น Revo LTX นะครับRevo LTX L นะครับมันเป็นยังไงวะมันก็ น่าจะอยู่ในรอกราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวผม search แป๊บหนึ่งอันนี้ไม่มีความรู้เลยขอ search แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมหลังจากการลอง search ดู หาข้อมูลยากมากๆนะครับเจ้า Abu LTX L อย่างนี้นะครับผมไปเจอในเว็บสยามฟิชชิ่งน่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นตัวดำๆอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เนี่ยเขาบอกราคาเฉลี่ยอยู่ 4,167 บาทนะครับแต่ก็แล้วแต่ร้านเนี่ยเพราะมันเป็นรอกรุ่นเก่านะครับผมดูคอมเมนต์นะครับในสยามฟิชชิ่งนะครับมีน้าท่านหนึ่งเม้นต์อยู่ชื่ออานะ ลาส อันนี้ไม่รู้เนี่ยขึ้นให้ดู กูอ่านผิดนะครับอ่ะน้าเขาบอกว่าก็ดีนะเขาบอกว่าเอาตั้งแต่เกิดประเสริฐเรื่องจูนหน่วงหมดห่วงถือเมื่อยแขนสุดแสนจะชื่นชอบฉีกกรอบการสัมผัสประหยัดค่าใช้จ่ายแคสสบายคุณพระมาเป็นกอเลยอะไรจะดีขนาดนั้นเดี๋ยวเราไม่เคยเปิดใจใช้อาบู ส่วนข้อด้อยเขาบอกเลือกสีอาจมีบ้างค่อนข้างไม่เนียนไม่ใช่ปัญหาจบจ้านี่ครับตามคอมเมนต์ที่น้าเขาเขียนนะครับน่าจะเป็นตัวเดียวกันอ่ะเห็นแม่มากแล้วท่านผู้ชมก็อยากเห็นแล้วของน้าเจมอ่ะมันเป็นยังไง ราคา 4,100 อ่ะ 4,200 อ่ะตีไปราคาเฉลี่ยที่มันขึ้นมาให้ดูนะครับตัวนี้มันมีจุดสำคัญที่ว่ามันแต่งเต็มมาแล้วเว้ย มันแต่ง KTF เต็มมาแล้วอ่ะ ว่าแล้ว open box พร้อมกัน ยังไม่ได้ดูเหมือนกันดูแต่รูปในคอมเนี่ยวันนี้ดูพร้อมกันเปิดมา1 2กล่องก็หรูแล้วนี่กล่องก็ดูหรูนะครับนี่เป็นไงคนละชิ้นกันนะ มีฟองน้ำไปล้างจานด้วยแฮะไม่ใช่นี่ โอ้สวย นี่นะครับข้างล่างก็เป็นบล็อกรองด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นไง แต่งเต็มมาแล้วนะครับ แต่งเต็มสีส้มมาเลยนะเจมยังไม่เคยมีรอกแต่งส้มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของแต่งจาก KTF นะแขนแต่ง KTF นะจ๊ะสตาร์ KTF นะครับสวยๆโอ้น็อปก๊อก โอ้ลื่นมากน็อปก๊อก RCS ดูนะผู้ชม นี่ ดูดิ อย่างจ้าบที่สำคัญน้ำหนักโคตรเบานะ นี่ปืน10 ลูกอ่ะท่านผู้ชมว้า หล่อว่ะท่านผู้ชมดู แล้วของแต่งมันแบบขอโทษทีผมจะไล่ให้ดูนะครับว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ spool เอา spool ของตัว LTZ ไปไดสีมานะครับเสา นี่ไอตรงนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปรับคอนโคตรสุดอ่ะ แขน KTF Star KTF อย่างที่ผมบอก และที่สำคัญ knob ผมชอบ knob RCS ขอโทษทีขอพูดอีกรอบ ดูความลื่นของมัน ดู คุณอาจจะเห็นว่ามันหมุนช้านะจริงๆมันหมุนจนดูแบบ ดูเหมือนมันไม่หมุนถ้าในกล้องเนี่ย มันแบบมันแรงมากดูนะผมขอสะกิดเบาๆนะ เนี่ยเหมือนมันหมุนช้านะจริงๆดูเหมือนพัดลมอะครับถ้าคุณถ่ายคลิปพัดลมอะ เหมือนมันหมุนอยู่กับที่อะจริงๆมันหมุนมันลื่นมาก นะครับแล้วสิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งของรอกตัวนี้เลยก็คือเขา ให้แม่เหล็กแต่งมาด้วย แม่เหล็กแต่ง แต่เปิดไงวะ เปิดฝาไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็ไม่เคยเปิดโอ้ยท่านผู้ชมผมหาวิธีถอดนานมากๆนานแบบโอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับกับรอกตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแบบหาข้อมูลยากจริงๆอาบูเนี่ยสุดท้ายนี่ผมได้มาดูคลิปจาก ไทแองเกอร์นะครับนะบิ๊กไทแองเกอร์นะก็ ช่วยให้ผมก็จางแจ้งขึ้นมาว่าเอ้ยรอกมันเปิดฝายังไงนะครับ กว่าจะรู้นะจ๊ะเหนื่อยเลยนะครับเขาบอกว่าหมุนหมุนหมุนตรงนี้หมุนสลักตรงนี้ นี่หมุนหมุนหมุน โฟกัสดิ นี่หมุนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนออก นี่นะครับ ผมก็งมนานมากเฮ้ยเราไม่เคยใช้ไงไม่เคยใช้อาบูเลย นี่นะครับหมุนออกมามันอยู่ลักษณะนี้นะ แล้วก็บิดขึ้นบิดขึ้นเว้ยรุ่นอื่นบิดลงรุ่นนี้บิดขึ้น ปึ๊บ อ้าวไม่ออกวะ เมื่อกี้ซ้อมแล้วออก นี่ครับบิดขึ้นออกละ นี่นะครับ อีกหนึ่งพระเอกของมันเขาบอกอาบูเนี่ยแต่งตรงไหนไม่ดีสุดเท่าแต่งแม่เหล็กเว้ยเฮ้ยนี่แม่เหล็กแต่งของอาบู ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะแต่เขาบอกแต่งมาแล้วสุดสายอาบูก็คือการแต่งแม่เหล็กนะครับ สูดนะครับผมว่างั้น เจ้าของเก่านี่ให้มาสุดจริงๆนะเกรดลูกปืนเหมือนเป็นลูกปืนซิ่งด้วยนะครับเนี่ยตัวแกน spool นะครับ ดูเป็นลูกปืนแบบโคตรซิ่งเลยน่าจะเป็นลูกปืนไฮบริดเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวเทพเลย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับนะเจมนะเจมไม่เคยใช้อาบูเลยจริงๆสำหรับสเปครอกตัวนี้นะเห็นสวยขนาดนี้นะมีลูกปืนถึง10ลูกนะครับอันนี้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับรอบ 7.9 ต่อ 1 ก็ถือว่าเกือบ8อะถือว่าเป็นรอบ high speed เลยนะครับเบรก 5.5 กิโล ก็พอได้นะก็เป็นไม่ได้ว่าเป็นรอกงานหนักจ๋าเป็นรอกงานกึ่งฟิตเนสด้วยงานเหยื่อเบาด้วยนะครับเพราะว่าทำเขาบอกว่าตีเหยื่อกลางถึงเหยื่อเบาได้ดีมากๆนะครับมันไม่ใช่รอกไอ้พวกตระกูลที่แบบเบรก10โล11โลไม่ใช่นะครับมันนั้นเป็นงานชะโดนะครับน้ำหนักรอกตัวนี้152กรัมนะครับ บวกกับโดนชุดแต่งมาแล้วน่าจะเบาลงนะผมเลยชอบน็อปจริงๆโคตรลื่น แต่เขาบอกว่าแป้นกดก็อาจจะมีค้างบ้างนะเพราะมันเป็นเจนเก่า แต่ก็นะออกมาเยอะมากอาบูนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้โอเค เดี๋ยวเราลอง test กันดีกว่านะครับอันนี้ขอรีวิวแบบไม่ค่อยรู้อะไรเลยเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ครั้งแรกใครเซียนอาบูใครเก่งอาบูก็คอมเมนต์แนะนำนะเจมหน่อยเฮ้ยไออันเนี้ยเรียกว่าอะไรแม่เหล็กแต่งเป็นของอะไรยังไงนะครับก็ช่วยนะเจมหน่อยละกัน แต่ส่วนตัวว่า ผมว่า มันสวยในของแต่งนะแต่สีมันดูแบบ สีเหมือนรอกถูกอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยสีเหมือนรอกราคาแบบ 700-800 อะไรอย่างเงี้ย มันดูเหมือนเป็นพลาสติกนะ อันนี้พูดแบบเป็นกลางเลย แต่ก็แบบพอแต่ง KTF มามันก็ดูแพงนะครับอ่ะไม่รู้จะดีหรือเปล่าเราเอาไปลองออกหมายกันลองตีกบยางเล่นกันไป อ่ะครับท่านผู้ชมประกอบเสร็จแล้วประกบกับคัน Megablade Destroyer ไป เดี๋ยวเราไปลองกันว่าเจ้าอาบูเนี่ยมันจะตีดีจริงไหมเดี๋ยวลองหมายแถวบ้านพอนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปไกลหรอก ก็จะรอดให้เอาไหมไปลองซ้อมตีดูก่อนนะท่านผู้ชม อุ้ย ตีพุ่งยังวะ ก็ไม่ฟูด้วย อันนี้ผมตีเล่นๆนะ อุ้ยโคตรพุ่งท่านผู้ชม ตีได้โคตรพุ่งเลยอ่ะ แล้วตะกิดเบาๆแบบพุ่งมากอ่ะ ตัว พุ่งกว่าไดว่าอีกท่านผู้ชม ผู้ชมดูนะ ไม่ได้เอามือลาด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอามีตัวกัดเฉย ได้ปลาอีกเม็ดครับ เอาหลุดไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยผมไม่คิดว่าจะมีตัวแล้วตรงเนี้ย อุ้ยแต่ผมประทับใจลอกอ่ะ ดีแล้วพุ่งมากท่านผู้ชม ถูกใจถูกใจ โอ้ยโคตรไกลอ่ะ อันนี้ผมลองตีเฉยๆนะท่านผู้ชม เฮ้ย ปลาผมไม่เน้นแล้วตรงนี้มันแบบน่าจะโดนวิทย์ไปแล้วนะ เมื่อกี้ก็มีตัวมากัดผมก็งง เฮ้ย อีกที โอ้โหโคตรดี ติดใจอ่ะ ดีมาก ผมหลงรักอาบูเลยครับถ้าตีดีขนาดนี้ อันนี้ยังไม่เอาแต้มนะ แค่มาลองตีเฉยๆที่สำคัญ มันไม่ต้องเอานิ้วลาด้วย ไม่ต้องเอานิ้วลาแล้วตีโคตรพุ่งอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะวนไปฝั่งนู้นนะ โดนมาหนึ่งนะฮะเจิมแล้วนะท่านผู้ชมแต้มแรกผลงานเจ็ทเข้ โดนเอา เฮ้ยหลุดไอ้บ้าเอ้ย โคตรน่าอยู่เลยไม่อยู่ โอ้ตีไกลมาก ตามลม หน้าโดดอะ โหหน้าโดนยังไม่เอาอีกเหรอ ตีเนียนๆขนาดนี้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ โอ้ เล็กมากท่านผู้ชม นี่นะครับดูเทียบกับนิ้วผม เจ็ดเคนะ100 เดียวหาปลาได้หน้าบ้านเลย เจอมาบูตัวที่สองนะครับเราลองขยับไปเรื่อยนะ ผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะวันนี้ ในการออกมาเทส ปากท่อมาเนียนๆเลย สักตัวนะ โอ้ยโดน ขาดแล้วไงสายวิ่งไหม ข่ายนะครับ ตามมา ยังตามมา อะไรวะกะเดียวท้ายนี่น่าโดนมาก หาเอ้ย ไล่มาทั้งสองตัว กัดจะไปหลิว อยู่ไหม โอ้โห เล็กมากครับ แต้มที่3นะครับ ข้างทาง เนี่ยตัวแค่นี้มันถึงไม่ติดนะครับมันกัดแต่ใบหลิวจริงๆ เฮ้ยมีตัวเล็กมากัดอ่ะ มีคนดักไอ้โง่ขวางอยู่นะครับ ไอ้โง่หรือคอนโดแล้วแต่จะเรียกนะ มีหอยเต็มเลย กัด อ๋อหลุด เพราะมันลงไปแล้ว แหมเสียดาย อุ้ยกัด ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ก่อนเข้าบ้าน ได้ด้วย เอ้าไปไหนแล้วปลา แหละว่าจะไม่ลงต้องลงจนได้ อ้าวกระเด็นไปไหนไม่รู้ครับ ก็ป่า ในบ้านนึกว่าอยู่ หลุดไปแล้ว เนี่ยบ้านนะเจมส์แค่ตรงนี้ มันกัดหน้าบ้านเลย นี่เลยบ้านเรา เข้าป่า ท่านผู้ชม กลับมาแล้วโคตรเลียวเลยคลิปนี้อัดแล้วก็ออกไป test เลยจริงๆนะครับผม กับเจ้า <coughs> เสียงไปหมดแล้ว Abu Revo LTX นะครับโอ้โหแต่ง KTF มันตีดีมากนะครับรางวัลเราก็ได้ปลาเค็มน้อยมา4ตัว นะ4ตัว4หน่อ ปลามันไม่ใช่จุดสำคัญหรอกครับปลามันแค่ผลพลอยได้นะครับเพราะเราตีหมายข้างทางจริงๆนะครับเราจะมาสรุปให้ฟังนะสำหรับเจ้ารอกตัวนี้ หนึ่งเลยผมชอบที่ว่ามันตีพุ่งมาก พุ่งแบบพุ่งเลยอะได้ระยะเลยโดยที่ออกแรงไม่ต้องเยอะนะครับพอพุ่งเองไม่เท่าไหร่นะแม่งไม่ค่อยฟู่ด้วยนะครับดังนั้นที่ผมดูใส่สาย ค่อนข้างเยอะเลยเป็น PE 1นะครับ แต่ก็พูดเลยว่าสปูลค่อนข้างตื้นนะใส่ PE 1ก็ได้ประมาณ40 เมตร ก็ถือว่าไม่ได้นะก็ไม่น้อยไม่มากเกินไปสำหรับสปูลตื้นๆอย่างนี้ วันนี้แถมนะเจไม่เสียเหยื่อเลยด้วยนะครับ ก็เป็นหมายข้างทางนะถูกใจพูดเลยตัวนี้ถูกใจลื่นตีดีตีพุ่งพุ่งกว่าไดว่าเยอะนะครับก็ลองเปิดใจให้อาบูดูนะครับตัวนี้เป็น Abu Revo LTX นะครับมีโอกาสลองหามาใช้ดูตัวนี้ก็น่าจะเห็นในช่องเรื่อยๆนะครับเพราะว่านะเจมชอบจริงๆอ่ะวันนี้ถือว่าเหนื่อย นะ เหนื่อยมากนะครับออกไปชั่วโมงเดียวก็จริงแต่ว่าแบบไปไกลพอสมควรนะ หิวน้ำเพิ่งกลับมา วันนี้ก็ พอละใช้เหยื่อฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ 7K 100 เดียวนะวันนี้ก็ตกหมายตลาดข้างทางเห็นไหมมันก็ยังกัดยังหลุดเป็นธรรมดานะครับอยากรอดแห้วก็ต้องใช้ 7K นะจ๊ะสุดท้ายนี้ไม่พูดเยอะรอกแม่งเจ๋ง เหยื่อแม่งเทพก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้นะเจมขอพักผ่อนก่อนไปแล้วสวัสดีครับ